ครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันจันทร์ที่ 23 ธันวาคม 2567 ครับ ครับวันนี้พามาดูต้นทุเรียนต้นนี้ครับ ซึ่ง เป็นสวนของลูกพี่ลูกน้องครับ ซึ่งอยู่ติดกับ สวนของผมเนาะสวนของผมจะอยู่ทางฝั่งนู้นครับ ทางนู้นจะเป็นทุเรียนที่เพิ่งเสียบข้าง ปีกว่าเนาะแล้วก็จะเป็น สวนยางพาราของลูกพี่ลูกน้องเนาะ แล้วก็ส่วนข้างล่างนี้จะเป็นต้นเงาะครับ อยู่ฝั่งทางนู้น สวนนี้ของลูกพี่ลูกน้องเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรมากมายครับเพียงแต่ว่าเขาฉีดยาหญ้าเนาะฉีดยาหญ้าไม่ให้หญ้ามันขึ้นครับ ก็ประมาณนี้เห็นไหมครับใบก็จะร่วงหมดหลังผ่านหน้าฝนมาเนาะ ใบทุเรียนก็จะทำการปลด แล้วก็ร่วงหมดครับ ก็น่าจะมีปัญหาเนาะปีนี้ เนื่องจากฝนเยอะ แล้วก็ใบเขาเสียหาย ทั้งหมดเลยครับ เหลืออยู่นิดหน่อยเนาะ ส่วนต้นนี้เป็นต้นที่ ธรรมชาติไหมครับ ก็เพราะว่ามันหลงมาครับ ในฤดูต้นนี้ติด1ลูก1ลูกครับ เสร็จแล้วพอมา ช่วงนี้มันก็ออกลูกมาประมาณสัก ผมไม่แน่ใจครับ น่าจะอยู่ราวๆสัก70 70-80 วันแล้วครับ ก็ลูกได้ไซส์ขนาดนี้แล้วนะลูกประมาณ2โลกว่า2โลกว่าเกือบ3โลก็มีครับ ข้างบนนู้นก็ยังมีอยู่ โดยประมาณการก็น่าจะ25ลูกครับ25ลูกนะรวมลูกเล็กลูกใหญ่นะ ลูกเล็กลูกใหญ่ ก็เนี่ยครับขนาดกิ่งต่ำนะกิ่งต่ำมันก็ยังพอมีให้เห็น แล้วก็ ลูกนี้เป็นลูกเป็ดครับ เป็นลูกเป็ดเนาะ ถือว่าต้นไม่สวยครับ แต่ว่าก็ยังได้กินอยู่ จะพูดได้ว่าสวนนี้ เป็นสวนทุเรียนหนีตายก็ไม่เชิงครับ ก็เนาะ สภาพต้นเขาถือว่าไม่สมบูรณ์ครับ เพียงแต่ว่าพอการไม่สมบูรณ์ของเขา มันก็ทำให้ได้มาซึ่งการมีดอกแล้วก็มีลูกเนาะ ตามทุเรียนครับ ไม่จำเป็นต้องทุเรียน ต้นสวยใบสวยเนาะ ก็เพียงแต่ว่าให้มันมีลูกแล้วก็ค่อยบำรุงกัน ในช่วงที่หลังตัดเก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้ว ต้นก็ไม่สูงเท่าไหร่ครับ ประมาณสัก10 เมตรน่าจะได้ครับ แต่เจ้าของสวนเขาบอกว่าน่าจะอยู่ราวๆสัก20 กว่าปีแล้วครับ20 กว่าปีเนาะต้นเขาก็ไม่ใหญ่ ต้นเขาไม่ใหญ่ครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งต้นครับ ก็โดยรวมแล้วก็ถือว่า ไม่สมบูรณ์เอาเลยครับ ก็มีต้นนี้แหละครับที่มันสมบูรณ์อยู่ เป็นทุเรียนกบครับ ทุเรียนกบเนาะ เดี๋ยวพาไปดูกันครับ ในฤดูกาลเนาะก็ติดเยอะอยู่พอสมควร พวงมณีแล้วก็หมอนทองแล้วก็ก้านยาวครับ เรามาดูหลงกันอีก2ลูกเนื่องจากเป็นพันกบ ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นกบเล็บเหี่ยวไหมครับต้นนี้เนาะ เพราะว่าในฤดูของมันต้นนี้อยู่ราวๆสัก 50-60 ลูกครับซึ่งลูกมันก็ไม่ใหญ่เนาะ ลูกจะอยู่ราวๆสัก2โล3โลบางลูกก็อาจจะโลครึ่งครับ ไม่แน่ใจว่าย้อนแสงไหมเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ตรงนี้1ลูกนะ1ลูก แล้วก็ข้างบนนู้น อีก1ลูก นั่น เนื้อมันจะออก ประมาณ เนื้อชะนีเนาะแต่เม็ดเขาจะใหญ่ เม็ดเขาจะใหญ่ครับ น่าจะซูมไม่เห็นเนาะ ก็เนื่องจากใบมันปกคลุม ลูกมันซึ่งหลงมา2ลูกครับ ส่วนต้นนี้พวงมณีต้นนี้ครับ ซึ่งปีที่แล้วหลงมา20กว่าลูกเนาะปีนี้ไม่มีหลงครับแล้วก็ในฤดูกาลเขา ติดอยู่ประมาณสัก 4-5 ลูกครับไม่เยอะครับ ก็เนื่องด้วยเนาะมันหลงฤดูมามันทำให้พอถึงเวลาฤดูครับมันก็ไม่ได้ผลผลิตเท่าที่ควรครับ ก็เป็น อีกหนึ่งประสบการณ์เนาะที่เราทำทุเรียน โอเคครับคลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมสวนลูกพี่ลูกน้องเนาะ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ